สวัสดีครับ เช้านี้นะครับ พ่อพงก็มาสวนแต่เช้านะครับ สภาพบรรยากาศเห็นไหมครับ ที่สวนตอนเช้าเนี่ยนะครับ หมอกลงเต็มเลยครับ ก็คงจะเป็นที่ว่าตอนนี้เริ่ม อาจจะเข้าสู่ปลายฤดูฝนแล้วนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ วันนี้พ่อพงก็เลยว่าจะพาชมแปลงดอกกระเจียวของพ่อพงนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นฤดูกาลสุดท้ายแล้วนะครับ คือหลังจากเดือนกันยานี้ไปนะครับ ดอกกระเจียวในสวนของพ่อพงก็จะไม่มีดอกให้กินแล้วครับ เพราะว่าดอกกระเจียวช่วงหน้าแล้ง ดอกกระเจียวก็จะเริ่มลงหัวนะครับ ต้นมันก็จะตาย แล้วก็จะไปเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ก็คือ ช่วงเดือนพฤษภานะครับ เดือนพฤษภาคมปีหน้าถึง เดือนกันยายนปีหน้านะครับ ฉะนั้นวันนี้พ่อพงก็เลยว่าจะพาชมแปลงดอกกระเจียวครับ ในสวนของพ่อพงเนี่ยนะครับ เป็นสวนผสมผสานในสวนอินทผลัมนะครับ วันนี้เช้ามานะครับ พ่อพงก็เลย มาสวนแต่เช้านะครับ นี่ครับสภาพ สวนตอนนี้ครับก็คือเช้ามา วันนี้หมอกเต็มเลยครับ นี่ครับ เหมือนเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ หมอกเต็มเลย เดี๋ยวรอให้หมอกซาสักหน่อยก่อนนะครับ แล้วพ่อผมก็จะพา ชมดอกกระเจียวให้ทั่วสวนต่อจากเมื่อวานนี้ครับ คราวนี้พ่อพงก็จะพามาดูบริเวณวงเวียนกลางสวนนะครับ นี่ อันนี้ก็คือวงเวียนกลับรถของพ่อพงกลางสวน ตรงนี้นี่นะครับ พ่อพงก็จะใช้หน่อนะครับ เมื่อปีที่แล้วอะครับ ใช้หน่อปลูกนะครับ ขยายจากแปลงใหญ่ๆอะครับ พอมันมีหน่อออกมาพ่อพงก็ขุดหน่อลงมาปลูกนะครับ ปีนี้ก็ได้กินผลผลิตแล้วครับ ตรงนี้นะครับ มีดอกให้เก็บทุกวันนะครับ นี่ บริเวณสองข้างทางที่อยู่ ข้างวงเวียนเนี่ยนะครับพ่อพงก็จะปลูกด้วยหน่อทั้งนั้นนะครับเนี่ย พ่อพงก็ขุดหน่อจากแปลงเนี่ยครับแปลงใหญ่เนี่ยครับที่พ่อพงปลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับ โดยใช้หัวเป็นหัวปลูก แล้วก็มันก็จะแตกกอขึ้นมาเลยครับ พ่อพงอยากได้เยอะพ่อพงก็เลยขุดหน่อมันมาครับ แล้วก็เอามาปลูกตามบริเวณนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือปลูกด้วยหน่อทั้งนั้นนะครับ ตามวงเวียน ข้างวงเวียนเนี่ยนะครับ นี่ครับ อันนี้อยู่รอบวงเวียนนะครับ นี่รอบวงเวียนกับรถพ่อพงเนี่ยนะครับ นี่ครับ บริเวณนี้ก็มีดอกกระเจียวทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับปลูกด้วยหน่อครับนี่ครับ ทีนี้ก็มาดูจุดนี้บ้างครับจุดนี้นี่จะเป็น อยู่ริมสวนนะครับก็อยู่ระหว่างแถวอินทผลัมเหมือนกันนะครับเนี่ยแถวอินทผลัมนะครับ แต่ระหว่างแถวอินทผลัมตรงนี้นี่พ่อพงก็จะปลูกเป็นมะนาวครับแล้วก็สับปะรดนะครับแล้วข้างต้นมะนาวกับต้นสับปะรดเนี่ยนี่ครับพ่อพงก็ลงดอกกระเจียวไว้ด้วยเหมือนกันครับ ตรงนี้นี่พ่อพงปลูกปีนี้นะครับ พ่อพงปลูกโดยใช้หัวนะครับมาแบ่งเป็นแง่งเป็นแง่งนะครับ แบ่งเป็นแง่งเล็กๆครับหนึ่งหัวนี่ก็จะได้ทั้งหมดประมาณ5แง่งนะครับเวลาเรามาปลูกก็จะได้5ต้นนะครับ5หลุมแบบนี้นะครับ มันก็เลยต้นมันก็เลยยังไม่ใหญ่ยังไม่แตกกอเยอะนะครับ ปีนี้นี่ ก็มีดอกแทงมาบ้างเป็นบางต้นนะครับบางต้นก็ไม่มีดอกครับยังไม่ได้กินนะครับ ก็มีแทงดอกมาบ้างนะครับ เป็นแค่บางต้นเท่านั้นนะครับนี่อย่างนี้ นะครับจะเป็นดอกขึ้นมานะครับ จุดต่อมานะครับก็อยู่บริเวณหน้าสวนของพ่อพงนะครับนี่ตรงทางเข้า สวนพ่อพงเลยนะครับ นี่ครับอยู่บริเวณหน้าสวนพ่อพงเลยครับ ตรงบริเวณนี้นะครับคือพ่อพงจะปลูกรอบๆสวนเลยนะครับ ตรงบริเวณนี้นี่พ่อพงก็จะปลูก ดอกกระเจียวปีนี้นะครับเพิ่งปลูกไป ช่วงก่อนที่ หลังที่ฝนมานะครับช่วงประมาณกรกฎาครับ ที่พ่อพงเอามาปลูกตรงนี้นี่ก็คือพ่อพงใช้หัวนะครับ จากตรงแปลงใหญ่ที่พ่อพงปลูกครับนั่นนะครับ พ่อพงก็ขุดหัวมาช่วงเดือนมีนาเมษาครับขุดหัวมาแล้วพ่อพงก็มาแบ่งเป็นแง่งแล้วพ่อพงก็เพาะใส่ถุงดำไว้นะครับนี่ นะครับพอเพาะใส่ถุงดำแล้วนะครับ มันเกิดต้นแล้วพ่อพงก็เลยเอามาปลูกนะครับตรงนี้นะครับมาปลูกลง ตรงบริเวณหน้าสวนเนี่ยนะครับ คือที่พ่อพงเพาะลงถุงดำเนี่ยหนึ่งหัวนะครับที่พ่อพงขุดมาจากแปลงโน้นนะครับหนึ่งหัวเนี่ยพ่อพงก็จะมาแบ่งเป็นแง่งได้5แง่งครับแล้วก็5ถุงนะครับ ก็จะเอามาเพาะใส่ถุงดำแล้วก็เอามาปลูกไว้บริเวณนี้นะครับ หน้าสวนนี่ก็คือยาวความยาวก็50 เมตรนะครับนี่ ตรงหน้าสวนพ่อพงเนี่ยครับ ยาวไปจนสุดนี่เลยนะครับอันนี้ปลูกปีนี้ยังไม่ได้กินผลผลิตนะครับนี่ยังไม่มีดอกให้กินสักดอกเลยบริเวณนี้ครับต้องรอกินปีหน้าครับนี่ พ่อพงปลูกมาจนสุดเลย นะครับ แล้วก็ข้างสวนนะครับ ตรงนี้อยู่ข้างสวนพ่อพงษ์นะครับ อีกด้านหนึ่งตรงนี้นี่ก็ยาวไปจนถึงใต้สวนนู่นเลยนะครับ ประมาณความยาวก็อยู่ที่ 200 เมตรครับ ก็คือพ่อพงษ์ก็จะปลูกนะครับ ข้างต้นหวายนะครับ แล้วก็ระหว่างรั้วกับต้นอินทผลัมนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นี่พ่อพงษ์ก็ปลูกปีนี้เหมือนกันนะครับ ปลูกไปตั้งแต่ตอนเดือนพฤษภาครับ โดยที่พ่อพงษ์ใช้หัวนะครับ ใช้หัวที่พ่อพงษ์ขุดจากแปลงใหญ่อะครับ ที่พ่อพงษ์ปลูกตั้งแต่ตอนแรกอะครับ พ่อพงษ์ก็ใช้หัวมาแบ่งเป็นแง่งครับ นี่เห็นไหมตรงนี้ออกดอกมาให้ดอกนึงไม่ได้เก็บบานเลยครับ พ่อพงษ์ก็มาแบ่งเป็นแง่งนะครับหนึ่งหัวนี่พ่อพงษ์หักเป็นหลายๆแง่งเลยครับ แง่งเล็กๆนะครับ มันก็เลยมาปลูกแล้วมันได้ต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ หัวหนึ่งนี่ได้นู่นแหละครับ 5 6นะครับ บางทีก็4 3ก็แง่งก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าหัวตรงที่ได้มาน่ะ มันหัวเล็กหัวใหญ่ครับ นี่ครับ เพราะว่าเป็นหัวที่พ่อพงษ์เพิ่งปลูกได้แค่ปีเดียว แล้วเอาขุดมาแล้วก็มาขยายต่อครับ มันก็เลยจะได้น้อยแง่งหน่อยนะครับเนี่ยพ่อพงษ์ก็ปลูกยาวไปเลยนะครับ นี่ ยาวไปนู่นเลยครับนู่นท้ายสวนนู่นนะครับ200 เมตรครับความยาวนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ต้นยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ มีแต่ต้นเล็กๆนี่บริเวณเนี้ยครับ นี่ครับ อันไหนแง่งเล็กมันก็จะได้หน่อเล็กครับ แต่ว่าปีหน้านี่ได้กินผลผลิตแน่นอนครับนี่ครับ ตรงเนี้ยยาวไปเลยครับ ท้ายสวนนู่น200 เมตรครับ คราวนี้พ่อพงษ์ก็จะพาไปดูท้ายสวนเลยนะครับ นี่ครับพ่อพงษ์เดินมาถึงท้ายๆสวนแล้วครับ นี่ ตรงท้ายสวนนี่ก็เริ่มมีดอกออกมาแล้วนะครับนี่ครับต้นมันก็จะงามกว่าข้างบนหน่อยนึง ก็คงเป็นเพราะดินนะครับ ดินท้ายสวนนี่อาจจะดีกว่านะครับ นี่ครับ ท้ายสวนเลยนะครับ ที่รกๆด้านใต้นั่นก็สวนพ่อพงษ์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าพ่อพงษ์ทำเป็นป่านะครับพ่อพงษ์จะไม่ค่อยได้ปลูกพืชอะไรที่เป็นของกินเหมือนข้างบนนี้ส่วนบนนี้ ข้างล่างไปนี่ประมาณไร่กว่าๆพ่อพงษ์จะทำเป็นป่าพ่อพงษ์ก็ปลูกยางนาปลูกหน่อไม้ปลูกอะไรที่เป็นไม้ป่าๆนะครับ ไว้หากินในอนาคตครับ นี่ครับ ตรงบริเวณนี้นี่ก็ จะเป็นดอกกระเจียวเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเกินกำลังพ่อพงที่จะดูแลมันไหวนะครับ พ่อพงก็เลยปล่อยนะครับ เห็นไหมครับ ปล่อยรกเนี่ยนี่ดอกกระเจียวทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งเป็นแปลงดอกกระเจียวที่พ่อพงปลูกปีนี้นะครับ ตรงนี้ ปลูกปีนี้นะครับ โดยใช้หัวนะครับหนึ่งหัวนี่หักเป็นแง่งก็ได้4 5แง่ง6แง่งนะครับ ก็เหมือนกับด้านข้างนั่นแหละครับ ที่พ่อพงพาชมมาเมื่อตะกี้ครับ คราวนี้ตรงนี้นี่คือพ่อพง เอาหญ้าไม่ทันนะครับ เอาหญ้าไม่ไหวถ้าจะจ้างคนอื่นมาช่วยก็ ไม่คุ้มครับ มันเกินกำลังพ่อพงเกินความพอเพียงของพ่อพงนะครับ เกินกำลังพ่อพงพ่อพงก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้แหละครับ เพราะว่ายังไงถึงเราถอนหญ้าไป มันก็ไม่ได้กินหรอกครับ ปีนี้นะครับ มันยังไม่มีดอกให้กิน ฉะนั้นพ่อพงก็เลยจะปล่อยไว้ก่อนนะครับ พอหญ้าแห้งหญ้าแก่ตายแล้ว นะครับ ช่วงปีหน้านะครับพ่อพงก็จะใช้เครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าแห้งพวกนี้ออก ให้หมดนะครับ เพราะว่ายังไงต้นดอกกระเจียวเนี่ยหน้าแล้งมันก็ตายอยู่แล้วครับพ่อพงก็เลยปล่อยไว้สภาพแบบนี้ครับ เอาไว้ตัดหญ้าช่วงที่ หลังปีใหม่ก็แล้วกันนะครับพ่อพงก็ค่อยมาตัดหญ้าให้มันสำหรับดอกกระเจียวบริเวณนี้ครับ นี่แหละครับคือดอกกระเจียวทั้งหมดที่อยู่ในสวนของพ่อพงนะครับ พ่อพงก็พาชม จนรอบทุกจุดแล้วนะครับ ที่มีดอกกระเจียวในสวนพ่อพงอยู่นะครับ อันนี้พ่อพงก็จะเดินจากท้ายสวนขึ้นมานะครับ ขึ้นมาจากข้างบนนะครับ อันนี้แหละครับคือ ดอกกระเจียวสองข้างทาง ระหว่าง คู่ขนานไปกับระหว่างต้นแก้วมังกรไปด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อพงก็จะขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ก็ ปีหน้าฟ้าใหม่นะครับ ถึงจะได้ชมดอกกระเจียวสวยๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ รอชมปีหน้านะครับ ปีนี้ใกล้จะหมดฤดูฝนแล้ว ต้นดอกกระเจียวพวกนี้ก็จะตายนะครับ เพราะว่ามันจะลงหัวนะครับ ไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะครับสำหรับดอกกระเจียวนะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ